โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขูสู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอามาพบมาพ้อกับสาวพวงมื้อนี้ก็อยู่พี่แหละเนาะสาวพวงก็เดินทางมาหาอ่ายายกับหลานคือเก่าแม่พี่น้องเลยเนาะมาพร้อมกับบรรยากาศมืดครึ้มเนาะพ่อพี่น้องคือฝนสิตกนี่แหละเนาะผู้ ป้าท้องฟ้ากับพี่น้องเอ้ยสงสัยฝนตกทางอื่นแหล้วเนาะผู้มื้อนี้บ่มีแสงแดดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ฝนสิตกเนาะเดี๋ยวมืดแห้งอะไรมืดมืดแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็ดีเนาะมื้อนี้เนาะลมหนาวหนาวสีหนาวหนาวไปพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอะมื้อนี้ทางสะพวงกับมาหายายหลานคือเก่าเนาะมาหาแม่ตู้กับหลานเพิ่นนั่นแหละไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางอ่าผู้ใหญ่เนาะหรือว่าทางอ้ายนะอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งมาให้ ทางสาวพวงอ่าเป็นสะพานบุญให้ทางอ้ายเพิ่นเด้อเนาะอ้ายเพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ซื้อว่าไอวีเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ยายอ่าเป็นจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากมาสามเทื่อนี้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาตอนนี้สาวพวงกลับมาฮอดเฮือนฮอดซานมีตู้เป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะก็พอดีเพิ่นน่ะนั่งอยู่ตารางเลยก็พอดีเด้อเนาะพี่น้องแนวใดก็ เข้าไปทักทายสบายดีทางแม่ตู้กับหลานเพิ่นเลยเนาะ โดยปะก่อนอื่นสะพวงกับสิขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ฝากเงินมาให้ยายหลานเนาะอ้ายเพิ่นทานมาซำนี้ก็ขอให้กลับไปหาอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะโดยปะเพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาเนาะเข้าไปโอ้ลมทักทายสบายดีเลยไปพี่น้องเลยโดย โดยสบายดี
โดยสบาย
โดยสบายด
แม่ตู้
ดีทั้งแม่ตู้กับหีลานน้อย
อืมกับร้านน้อยนี่แหล้ว
แม่น
โดยสบายดี
นางสงอกอยู่นี่
หนาวบ่เนี่ย
อืม
ฮะมามันตุ่มผ้าเนาะนางเจ้าเนาะ
แม่น
เอาลงรถตู้ไอ้มือน่ะเออหนาวว่านางเจ้าหนาวว่าคือห่มผ้า
อืมได้
หนาวบ่
หนาวเลยเนาะมื้อนี้ก็สิมันมืดฝนเนาะสะพวง
แม่นคือฝนสิตกเนาะสะดวกเนาะ
คือฝนสิตกมืดจับนี่แต่มันตกทางอื่นสะพวงเลยเพราะว่าทางเฮานี่มันเป็นพลอยน้อยซิ
แม่น แม่น
นี่ได้แม่ตู้กินข้าวแล้วบ่ข้าวเช้าได้มื้อนี้
นาง
ทันได้กิน
เออ
ท่านได้กินดิ
อืมกระเพาะบ่ขึ้นบ่เนาะกินสวยแฮะ นี่มันเก้าโมงแล้วบ่สะพวง
บ่ได้เฮ็ดกินหยังบ่มื้อนี้
มามามากินสมพักมาแต่วัด
อืม
อืม
อืมมีดอกมีผู้หานะ
เพิ่นพักมาแต่วัดบ่
บ่มีผู้หา
อื
ก็ถามข่าวนะนะวานก็ไปกินฟันกับพุ่นเหรอวะ
ม โดย
อืม
อยู่เฮือนมาหยาเพิ่นว่ากินแล้วเขาก็ใส่หลุดใส่คันเร่งมาชงแดดๆนะ
เจ้ากับอัน
เออ
หลานนี่บ่
อืมไปลงพุ่น
ไปกินข้าวอันเฮือนคนอื่นบ่ว่านี่
เฮือน
เฮือนเฮือนย่า
อืม
อื อืม
กินปั้นกระปุ่น
เพิ่นเฮ็ดกับพุ่นสู่กินบ่
เออ
อืมกินได้เพิ่นก็รถมาส่ง
ถึง เออหัวอีไง
ตอน ตอนไปได้สาธุตอนไป
โอ้
อ่ะบืนไป
อืมเพิ่น ตอนไปเจ้าย่างไป
ย่างไปดิ
ยาง
สักกันเท่าเนาะ
บัดขามานั่นเพิ่นเอารถชะเล้งมาส่งโอ้เนาะสะพวงตอน
อืมยากเนี่ย เออเออ
แม่
ไปย่างตอนมา
เออ
คือว่าได้กินอิ่มเนาะ
กินอิ่มแล้วดิ
มัน
สะพวง
มันสิไปซื้อน้ำนะผัวอีใหญ่แต่ก็มา
อืมพอดีเพิ่นมาส่ง
มันเพิ่น
อืม
เลยเนาะ
อืมเขาเฮ้ยก็ละไปมันว่าผัวก็ปะกุบอยู่ในเฮือนเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนะ
โดย อื
อืม
เพิ่นก็เอาหมักเดือให้พวงหนึ่งหมักเดือ
ม
มักเดือ
มากิน
อืม
ติ
กับข้าวเออ
แต่ละมื้อแต่ละวันจะเฮ็ดหยังมิตุ
เฮ็ดเพียง
นั่งอยู่บ่
อืมเฮ็ดในเฮือนในชานนะจากเครื่องจากของหั่นล่ะ
เอ
อืม
ไปใช้ได้
อ
ซักเครื่องให้นางน้อยนี่บ่
อืม
แทน
โรงเรียนน่ะ
อ้ายเพิ่นผู้นี้ได้สาไปทางใดเด้อ
ไปละกินนี่นะเออ
เฮามาแต่เทื่อบ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
คือว่าแหละเฮามาถือว่ามื้ออันว่านั่นเข้าโรงเรียนเพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะ
แม่นมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
บัดเขาว่ามื้อนี้แม่เฮามาวันอาทิตย์ก็บ่พ้อเพิ่นเพิ่นก็ไปเด่นสาวพวงเลย
เล็กน้อยเนาะไปหาลิ้นหาหัว
เด็กน้อยคือว่ามีแต่พ่อนางน้อยนี่แหละเพิ่นอยู่เป็นครู
แล้วเนาะอืมเป็น
มันอยู่มี
แม่ตู้เนาะ
ครูมัน
ตู้เนาะ
เออมันแล้วจากความ
เพิ่นได้ไปลิ้นไปหัวแล้วเพิ่นนี่เนาะอืม
รถลางไปทางใดมันเห็นมันว่ารถรถรถมันว่าอย่าไปมันก็จับมาไว้
โดย
มันนั่นแหละ
นี่
อืม
มันอืมอืม
แหละนางเด้อเบิ่งแม่ตู้เด้อ เวลาขวมทางหยังไปทางไหนก็จับเอาได้
อืม
มันอืม
แขน
มีตู้ก็ย่างซักกันเท่าไปเนาะ
มันแหงหัวจักความ
แม่น
แหงหัวจักความ
อืม
รักษาเกือบขาดไม่เฒ่า มันรักษาก็เพียง
อื
โอ้
ม
เกือบขาดบ่
โตอืมเกือบมันไม่เฒ่าขาดน้ำรักษาตอนนั้นคนเอาไปเจ้า
อืม
ไปสิเอาไปขาดเนาะสะพวง
เนี่ยอืมเขาจนหัว
แม่
เขาจนหัวมันเลยได้เอออืมอืมเขาจน
บ่มีไผเอาไปดอกนางไอ้ขาดแล้ว
อืม
หัวมันนะไปหลินทางใดก็ดีก็โอ้ยไปได้จะเอาเกือบขาดเจ้าคนเด้
เออเพิ่นเพิ่นไปทางใดเพิ่นน่ะ
อืม อืมรักษา
เพิ่นรักษาเด้อ
รักษาเกิบแม่ตู้บ่
อืมไปเบิ่งงานกรรมคือกันหลายคนมันจับไปไหว
พยานเสียเนาะ
อืม
โลด
อื
เออ เขาหัวเกือบ
ม
เกือบขาดไผสิเอาไป
เขา อืมเขาจะเอา
เออทำเกิบใหม่เนี่ยเขาเจ้าเอาไปแท้นางเอ้ยนี่เกิบขาดชนเข้าแล้วเพิ่นบ่เอาไป
เกือบเข้าผู้ดีอะนะ เกือบเข้าผู้ดีหันเชียแต่พืชแต่พืช แม้ความมันนะเกือบดีมันเชียแต่พืชแต่พืชนะนะ
แม่น อื ม
อืม
ถ้าว่าไปเมื่อเมื่อเมื่อนะใช่เกือบลงเฉย
มันยังบ่สบายบ่คือไอแท้นี่มันน่ะ
อืมมันบ่สบายอืม
เป็นไข้บ่ อืมเป็นหวัดเด้อเนาะอากาศก็เปลี่ยน
หาไปกินอันหวานพันกระปุ่นนั่นเด้
คือว่าได้เนาะใส่น้ำตาลเนาะ
เออ
อืมใส่น้ำตาล
ไอแล้วก็ในถุดินสะพวงเอ้ย
อืม
แม่เฒ่าว่าชุกินหลายอีดา มันให้กินของกระปุ่นจนเต็มอะนะ
แซ่บเนาะนาง
แซ่บเนาะนางเนาะ
อืมมันกิน
ไปบ่มื้อนี้ฮะ
อืม
ไปบ่มื้อนี้ไปกินอีกบ่
ลงไปอันลงไปแล้วไปจอบพุ่นนะฮะ
ไปเด่นพุ่นเนาะ
อืมไปจอบอันเอื้อยเดิ
อืม
อืมแล้วผู้เพิ่นโซ่น่ะบ่
เออ
เพิ่นท่านเพิ่นเป็นหยังเดียวนี่นะ
จักแล้วบ่จัก
เอ้าคนที่ว่าเราไปเยี่ยมตอนนั้นเด้สะพวงเข้ามาตอนนั้น
ยัง อ๋อ ทันได้เช้าติ
บ่
อืม
หน้าปากบ่ได้เลยนะ
อืม
หน้าปากบ่ได้เลยนะแล้วจังว่าคอยไต่ทูบคืนให้
เลย
ให้อุดบ่ให้เราเป็นใดๆให้เราอยู่ดีไม่แห้งให้แขกเขาน้องซะก่อน
อืม
อ้า
อ๋อ
คันอยากไปทางใดก็เออ
ขออนุญาตถามอันนั้นอัน อันผู้เพิ่นโซ่ตอนนี้เป็นหยังเป็นเป็นเป็น
เราเจ็บในท้อง
เป็นเอื้อยบ่
เออ
เป็นเอื้อยของแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นสิเสียน่ะบ่
บ่ลูกเอ้ยลูกน้องลูกเอ้ยลูกน้อง
อ๋อเป็นลูกเอื้อยลูกน้องอืม
ลูกเอื้อยลูกน้องอ๋อ เว้าง่ายก็
เป็นญาติกันเนาะ
มันหักขาดคือว่าสิ
เว้าง่ายก็เป็นญาติกับอันพ่อตู้ที่เสียเนาะ
เออเออมันขาดคือสิแหละเอ้ยน้องก็ดีหักไป
อืม เออ
แม่จะว่าไปหาหาให้หาครับ
อืม
ไปเขาก็บ่ได้อยากเว้านำนะ
อืม
ข้านะเว้านะ
อย่าเพิ่นเนาะเฮาทางแม่ตู้บ่ปะบ่ถิ่มเพิ่นก็อย่าเนาะ
อืมแล้วมัน เออหากแม่เราจะบอกว่าให้หาได้ฮะว่าเออหาทางหาหาจะเอาดอกไม้พึ่งเทียน
อืม อืม
หาอีปะหาผัวอีปออีมาหัวและอีมาหันมาเป็นทหารแต่มัน
โดย
มันบอกเลยว่าได้มาแล้วมันเผาแม่มันเนาะบ่ตีกันนะฮะ
อืมเลย
อืม
ใครแหน่ใครแต่ผู้เดียวอะไรหลานนะ
โดย
อืมก็หันก็เตะเจ้าแม่อันนี้เคยฮะก็เตะแล้วก็ยันชัยยันชัยไปเก็บดอกเก็บตูกเสียเก็บเบียกมันนี่ฮะมันเข้ามาถามนะกับลูกชายและบักมือฮะ
อืม อืม
ๆทางทางค่ะอันอันสาวถามมานั่งแม่โทรมาอยู่บ่โทรมาอีกอยู่บ่
ให้ฝากเงินมาให้อยู่บ่ดิ
แม่น
อืมบ่ได้นี้แหละแต่ชวนบักทุเรียนนะ
อ๋อเพิ่นหนีเลยติ
อืมเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เพิ่นบอกมันบ่ได้ มันบ่คุ้มกินคุ้มอยาก
อืม
จักปีแล้วแม่ตู้เพิ่นไปนะ
อะไรจัก โอ้ย ปีปลายหนึ่งนะแต่มันบ่พอ
อ๋อ
อืม
เท่าใดชวนก็ชวนน้อยๆแล้ว
คือว่าแล้วแต่เก่าเฮ็ดงานสวนทุเรียนนี่ผู้คนก็เอาเป็นปีได้สะพวงเนาะ
คอยนี้แหละ เออ เออก็เป็นปีฮะแหละ
แม่ เออเป็นปี
เพราะว่าแล้วแต่ผู้เฮาทนบ่ได้ก็ออกเนาะง่ายเนาะ
แล้วเจ้าสิกิน อืม ออกแล้วง่ายแล้วคนมันก็ตายหลายคนแหละนะเพื่อนน่ะเขาเว้าเขาเว้าแม่ที่เจ้าเว้าวานเนี่ยยาฮะไอ้มันนี้ใช่อีแลดมันละวะ
โดย อื
อืม
ม
มันไปแล้วนี้แล้วจะหันมันละฮะ
ยังล่ะเมียง
ฮะ
เพิ่นอยากกินข้าวบ่
บ่
กินได้ข้าวมื้อนี้
ท่านจะกินเพิ่นว่า
ไม่กินน้ำ
อืมเนาะ
อืมเดี๋ยวไหนแม่ตู้คือว่าแม่ตู้ว่ามื้อนั้นว่าเฮ็ดบุญบ่คือว่าวันที่10นี่
แม่น
เออ
มื้อนี้ก็วันที่10 เนาะสะดวก
บ่ได้เฮ็ด
แม่น ทั้งสองเทื่อแล้วสาวพวง
เฮามา
เออ
กับสาวหลวงมานี่
เฮามาก็ยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้อจุ้ย
บาดนี้ได้เฮ็ดแล้วบาดนี้ฮะ
อืมบัดนี้ได้เฮ็ดแท้บ่บัดนี้
เออเออได้เฮ็ดแท้แล้วบาดนี้เพิ่นมาแล้วลูกมาแมลงนี่เพิ่นฮอด
อืม เพิ่นมาแต่ไทย
อืม
เออ
บ่
บ่
มาแต่บ้านเพิ่นพุ
อืมเพิ่นบ่ได้ไปถอกไปไทยดอกนะ
อ๋อเว้าง่ายลูกอืมเราอยู่
เมื่อเฮือนผัว
อยู่
บ้านเนาะ
บ่มีผู้แลน
บ้านไกลบ่
แม่นอย่าบ้านไกลเบิ่
เออ แล้วมาฮอดแมลงนี้
อืม
แล้วแมลงนี่ปรึกษากัน แล้วมื้อใดห่อข้าวต้มเพิ่นเว้าเองเพิ่นเพิ่นถามมาแต่เพิ่นบ่นักบาทอาจารย์ก็มีที่เนาะนักบาทอาจารย์แต่ละบ้าน
อืม
โดย
เว้าง่ายทั้งแม่ตู้ว่าตะกี้ว่าให้ทันวันที่10 แต่มันบ่ทันเนาะ
เออ อืม เออ
อืมหาเงินบ่ทันเนาะ
บัดนี้สิย้ายไปเอ่อ
เลื่อนไปอีกบ่บัดนี้
เลื่อนเลื่อนไปอีกเนาะว่าง่ายกะ
เออ
เออสิเลื่อนไปก็สิแม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อแหล้วมันเว้าว่า มาแล้วก็ห่อข้าวต้มโลดบ่อื่นนี่มันว่า
อ๋อ อ๋
เออห่อ
อืม
อ
ข้าวต้มโลดมันว่าวันพุธแล้วก็เป็นมื้อตั้งมันเว้านั่นอาหาร
อ๋อ
เออยากน้ำเงินน้ำคำนี่จะไปโจ้เหิงก็ดี
ที่ว่าสิเฮ็ดวันที่10มื้อนี้นั่นสะดวกเนาะบ่ทันเนาะ
เออ เริ่มแต่วันนี้แหละ
อืมเว้า
ต่อ
อืมโดย
ง่าย
อื
โดย
ทั้งลูกแม่ตู้นี่สิมามามื้อแลงนี้เพราะว่าเราเราว่าคันมามื้อนี้ตื่นมาน่ะแม่นฮอกกะต้มโลดบ่
ม อืม เออ มันเว้าแนวนั้นเนี่ยมันถามนักบาทอาจารย์หันหนา
อืม อื
มันถือมือจะคำมันนี่มือคำหนึ่ง
ม โดยโดย
มื้อนี้คำหนึ่งมื้อนี้
สองคำวันค้านนะ
สามวันพุธ
สามคำวันพุธ
อืมสามวันพุธนี่ยันวันพุธทันยันมือตั้งอันนี้เพิ่นมาเอาเด้มือนะหันวันพุธทันเหมือนมือยันมือตั้งอะไรของเพิ่นว่าว่าผีพังธรรมดูผีประชาหนักบาทอาจารย์เราฮะสิแม่นมืออัน
อืม อืม อืม
บัดนี้ได้เฮ็ดแท้เนาะบัดนี้เนาะทางลูกแม่ตู้ก็มาเลยเนาะ
วันประหัสแหละเออเออเริ่มแต่มันนี่เออเออเออ
ก็คือว่าได้เฮามามื้อนี้ก็แปลกว่าวันที่10เนาะสะพวงว่าพา
อืม เอออืม
แม่น
กันมามื้อนี้
อืม
ส่งเทื่อได้หลาย
ก็แม่นกระทึกเลยเนาะวันที่สิบก็เข้ามามานี่
เลย
กระทึกแล้วเพื่อที่ว่าโอกัน
อ่
อืมคือว่าได้
ขอยก็ยังจะไปหา
า
เรื่องเฮ็ดก็มันแม่นง่ายเนาะ
พระโฮมอืมไม่ใช่ง่ายปานใด
หลายอย่างหลายแนวเพื่อสิปรึกษากัน
บ่แม่นผู้เดียวเว้า
โดยโดย
อยู่น้ำเผื่อนเผื่อนว่าเออมื้อนั้นมื้อนี้แหล้วเผื่อนก็ยังจะเอาคนมาชุมเด้แม่นว่าคนนั้นเพิ่นเพิ่นแต่งเฮ็ดในนั้นแนวนั้นแนวนั้น
อืม
อันเฒ่าแก่เพิ่นนั่นนี่แล้วอืม
โดย
เพราะว่าคันสิเฮ็ดมาแล้วก็ใบตองกล้วยข้าวต้มมีอันหยังไปแล้วบ่หาแล้วบ่ได้
ตองกล้วย
นี่บ่ยากดอกชื่อเอา
อ๋อมีสวนเอาสวนพระเจ้าบ่
หาซื้อเอาเลยเนาะตูเนาะ
เออชื่อเอาแล้ว
คือว่าแล้วคุมื้อนี้เนาะ
ข้าวต้มมะกล้วยแล้วเนาะ
เอ้ย
ข้าวต้มมะกล้วย
เออ
จะพวกน้อย
มะกล้วยใบตองเนี่ยเนาะไปตู้เนาะอืม
ชื่อเอาดอกใบตองอืม บ่ยากดอก
โดย โดยอาเฮามามื้อนี้ก็มีอาทางอันอ้ายเนาะอ้ายวีอยู่ประเทศไทยพุ่นแหละ
อืม
ผู้เก่าเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นแม่นผู้เก่าเพิ่นก็ได้เอิ้นส่งเงินมาอีกเลย
เออ เออ เอ้ย
มา
มาเฮ็ด
อัน
สาธุ
บุญอยู่เด้ไปตู้เอ้ย
เฮ็ดบุญไปหาน้ำพ่อตู้นั่นแหละ
อืม
เพิ่นว่ามื้อนี้เฮ็ดบุญเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้เพิ่นก็
อืม เออ
บัดนี้ก็คือสิเฮ็ดแท้แบบอัน
โดย
เออเฮ็ดแท้แล้ว
เนาะ
เพิ่นก็เห็นอกเห็นใจเจ้า
บัดนี้
แม่น
แล้วเพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็ติดใจนำเนาะ
ฝากมาให้ ผู้เก่าเนี่ยไปตู้อัน 1,000 บาทเนาะ
อยากเฮ็ดบุญไปหาทั้งพ่อตู้
แม่น
1,000บาท
โดยกับอ่าขนมเพิ่นว่าที่เหลือก็ซื้อไปให้หลานน้อยเด้อเพิ่นว่าขนมอ่ะ
จั่งใดก็ อืม มาให้หลานน้อย
เออ อืม
นี่แล้วนางเอาไหมขนมเนี่ย
ไว้ปั่นให้อ้ายกินพร้อมเด้อ
โดยอ่ะแต่พ่อก็ซื้อมะขามมาไหว้
เออ
อืม
เขานำ
แม่ตู้กินกับข้าวเด้อ
แบบนี้
แม่น
บัดนี้เด้อ
เออ เออ
บักคำ
โดย
อันใดก็ให้แม่ตู้อวยพรให้ทั้งอ้ายเพิ่นนั่นแหละผู้เพิ่นฝากเงินมาให้นี่แหละ
ไผชื่อเพิ่นน่ะ
โดย ไอวีอยู่ประเทศไทยเพิ่นแหละไม่ดูเลย
ให้อ้ายวี
อันเพิ่นอยู่นี่ว่าเนี่ยเนี่ย
เออเพิ่นแล้วเพิ่น
โดย
ว่า
ก็เข้ามาพังเองเบิ่งเบิ่งเองเพิ่นดอกมีแต่ให้ทั้งแม่ตู้น่ะอวยพรให้
โดย อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งขนาดเนาะ
เพิ่น
สาธุเด้อเงินพันบาทเด้อเท่าบุญวีเท่าวีเด้
โดย โดย
อ้ายวี
อ เออเท่าวี
โดยโดย
โดยถึกเลยไม่ดู
ให้หังให้มีให้กว้างให้ควางเด้อมาฉุดมาช่วยนี่เด้อนั่งกองเงินกองทอง
โดย
เป็นผมโพผมใจ อันตกคุมเงินคุมคุมคำเด้อให้ลุงให้เรื่องเด้อเท่าวีเด้อ
โดย โดยสาธุเนาะ
มีใจใส่ศรัทธามาแปะมาโมเฮ็ดบุญนำ
ทางอ้ายเพิ่นเขาเบิ่งก็ให้อ้ายนกมือเอาเนาะ
โดย
ตานำยายนี่เด้อให้หังให้มีพวก
เอาบุญนำกันนั่นแหละอ้ายเอ้ย
แม่น
ทีมงานน้องเช้ากะ ให้ลุงให้เรื่องเด้
ส
โดยสา
อ
าธุ
ผลิตนั่น
ธุเนาะ
บักพุ่งไก่กะ
โด
ให้ได้เป็นสี่หาล้านเพิ่นเด้อไปดึงหมากกระตูนนะเออ
ย โดย
สาธุ
โดย
ให้อยู่นี่มีแห้ง
แม่ตู้เพิ่นอวยพรแหล้วเนาะให้หาเงินหาคำมาแหละเนาะ
ถึงเมียเท่าเล่นางดวงก็ดี
โดยเพิ่นท่านมาให้ซำนี้ก็ขอให้กลับให้เพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะแม่
พวกทีมงานเออให้อยู่ดีมีแห้งเออ เออ
แม่น
ตู้เนาะ
สาธุให้เพิ่นห่างเพิ่นมี
โดย
เพิ่นให้มาส่ำนี้ก็กลับไปหาเพิ่นหลายกว่าเนาะ
พระกองทางทางเด้อ ให้มันให้ยืนพญาติโลคาให้ห่วงให้เฮยเด้อเท่าวีเด้อ
โดย โดยสาธุเนาะ
อืมอันผู้เก่าฮะ
โดยผู้เก่าเนี่ยเพิ่
แม่นอ้ายผู้เก่า
ตาย
นผากมาอีก
หั้นแหละ
ตายแน่นอน
ได้ยินว่าอันแม่นสามเทื่อเด้เนาะ
สามเทื่อนี่บ่สะดวงแม่นสะพวงก็ลืมไปเลย
อืม อืม อืม
ฝากมาสามเทื่อนี่แหละ
เพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำพ่อตู้หั่นแหละ
อืม เอ
เลย
อสาธุเพิ่นหังเพิ่นนี่เพิ่นนั่งกองบุญกองทองต่อหน้าไปเด้อ
แม่
เลย
การไปแล้วให้ไหลมาคือเก่า
นั่งลงล่ะนั่งลงนั่ง
การ
นั่งลง
กินขนมนะนั่งกิน
มาเจ้าให้ไหลเข้ามาแรงเด้อการก็
ปั่นไปตู้กินพร้อมเด้อ
เห็นว่ามะขามนะชิมเบิ่งดูหวานได้สม
อืม อืม
ทางอ้ายเพิ่นได้เอาซื้อให้อีก
แม่นเพิ่นว่าส่วนที่เหลือก็ซื้อขนมข้าวต้มไปให้หลา
อืม อืม อืม
แม่น
นน้อยเด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นบ่รู้ฮะ
เพิ่นเห็นได้เพิ่นสงสาร
เพิ่นเบิ่ง
อ้ายน่ะมา
ในโตนเจ้า
คนอืม
บ่เห็นจักเทื่อเนาะอ้ายเพิ่นเนาะ
อืมเพิ่นเบิ่งผู้เบิ่งคนเนาะแต่สิมันสิยืน
อืม
มันยืนแท้ๆเด้ออันนี้ฮะ
เพิ่นในตนสงสารเนี่ยตู้เอ้ย
โดย แม่น
อืม
ว่าทางแม่ตู้ก็ยังบ่มีเงินเนาะพอได้ซื้อชื่อนี้เพิ่นก็มาซอยแล้วก็เฮ็ดบุญไปหาประตูน่ะให้แม่ตู้ซื้อนั่น
เออ สาธุ
โดย
เพิ่นก็ให้เงินไหลทองนองไหลเข่าให้จนเรือกินเรือจากลุ่นไถลุ่นท
ซื้อนี่นั่นแหละ
โดย
งเพิ่นเด้อให้แจกจ่ายให้พวกผู้ทุกข์ผู้ยากนี่เด้อทาวีเด้อเพิ่นผู้ยินบ่ค่อยเว้าสิ
โดย โดย
ได้ยินแล้วเพิ่นก็มาเบิ่งแล้ว
ได้ยินไหมตู่
เออ
เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเนาะ
เอ อ เออเพิ่นหังเพิ่นมีเด้อท้าวบุญมีเอ้ยเพิ่นได้ลูก
โดย
ทางแม่ตู้ก็ซื้อตั้งให้เนาะ
จักคน อืมกว้างให้ขวางนางดวงนางพวงก็ดีเด้อ
โดย
โดย
นางเอ้ย
สาธุเนาะอนบมา
สาธุ
เจ้าผมมาชงเด้อให้เจ้านางกองเงินกองทองเด้อพญาติโลคาขอกินเอ็นหายกะ
กันเด้อ โดย อืม
บ่ให้มาใกล้มาทักเด้อ
แค่กินนางกับขันอยาก
อืม
ยอมกินเด้ออย่ากินโผได้
แค่กิน ปันไว้ให้อ้ายนี่เด้อดิ
มันบ่เป็นโผดอก
กินโผได้ได้กินโผ
มันจะก็ได้มือได้
อ๋อบุญน่ะสรุปแล้วบ่แม่นมื้อนี้เนาะสะดวก
อื ม
แม่น
เปลี่ยนไปดิตุ
อืม
วันนี้คือสิเฮ็ดแท้แหละสะพวงกับแม่ตู้เพิ่นเว้าเนาะ
อืมอืม
แต่ยังบ่ฮู้มื้อฮู้วันเนาะสรุป
ว่า แม่น
อืม
แล้วเนาะ
สิได้เฮ็ดแล้ว
ภายภายในภายอาทิตย์อืมสิมานี่เนาะมื้ออื่นมื้อนี้เนาะ
อืม เออมื้ออื่นมื้ออื่นนี่แหละ
อ๋อลูกสาวท่านได้มาฮอดเนาะแม่ตุ
อืม อืม
แม่นแหละอยู่คนเดียวยังเครื่องของท่านได้ครบเนาะ
ได้เฮ็ดแล้วตกลงแล้วบาดนี้ฮะ ความคอยบอกเลยเด้
แม่น ซาใจก็ว่าแม่ตู้ก็ว่าอยากให้ว่าทันที่ 10นี่แหละเนาะ
เออเออเขาว่า
แม่น
คอยว่าอันพวกทีมงานที่มาแล้วแบบว่าเต็มมื้อนี้แหละเมื่อวันที่ดับแล้วเพิ่นบ่ได้มาสิได้เฮ็ดบ่บุญเออเมื่อมื้ออื่นก็แม่เอ้ยก็ฮอดมื้ออื่นนี่แหละก็ว่า
โดย โดย
อืม
อืม
เมื่อก็ได้สิฮอดข้าวต้มทำ
บ่เป็นหยังดอกอืมคันว่าสิเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเนาะ
เออแล้วถามนักบาทอาจารย์
เพราะ
แม่น
บัดเขาสิถามมาติ
ว่า เรื่องบุญเรื่องศีลนี่ก็ต้องใช้จ่ายหลาย
อืม
แม่นมันบ่
เด้
โอ้ย
แม่นเรื่องง่ายเด้อสาวพวงเอ้ย
แม่น
อืมอืม
กล้วยก็ยังพันได้เนาะแล้วก็
อืมอืม
แม่น
ใบตองอีกเนาะสะดวก
อืม
อืมหลาย
แนวอยู่แนวกิน
อ่า
อย่างหลายแนวแหละสาว
เนาะแม่นแม่น
หลายอย่างหลายแนว
พวงเอ้ย
อืม
เครื่องกินเครื่องอยากเนี่ยเนาะเฮ็ดบุญบ่แม่นง่าย
อืม คือเอา แม่ยายเล่าออกเอาชิ้นหมูหันมันบ่แพง
โดย อ๋อแล้วบอกให้ซื้อชิ้นหมูบ่
เนาะ อืมชื่อชิ้นหมูหันเรามาขวจะฟัก
อืม แม่นแล้ว
อืมเอาพอมาให้เรื่องที่เนาะ
ใส่หมู กับข้าวปุ่นพอแล้วพอได้เก็บกระดูกแล้วนะมันสิขันปีแล้ว
แม่น
เออ
คนสิตกแล้วเราอะอืมเออ
จักหน่อยฝนตกผ้าลงฝนตกมาเนาะน้ำทะยังทางกระดูกกระดิกไปสาวพวงเลย
ทางไปแล้วเนาะอืม
ตายหันบ่มีบอล
ก็คือว่าแม่ตู้อยากเฮ็ดให้แล้วไวแล้ว
มีแต่คอยลงพุ่นแหละเพราะแน่คอยแก้วทหารนี่แต่คอยลงพุ่นแหละไปหาเขาพุ่นแหละ
อื ม
มันบ่มีบอนระบาย มันบ่มีผู้มาเว้ามาปากกันนะ
อืม โดย อืม
ไปพุ่นเฮาแจ้งเขาอธิบายให้ฟังเขาเป็นคนเฮียนเพิ่นเป็นพ่อบ้านแม่นละว่าเพิ่นอธิบายให้เจ้าฟัง
อืม โดย โดย
ก็แม่นดาลีแม่หยาแล้วในพ่อบ้านเด้อพวก
อื
เลือกวางแล้วนี่แหละอาจจะว่าบ่ได้บ่ว่าเอาขึ้นไปไว้ก่อนเป็นที่เลย
ได้กินกับข้าวเด้อมะขามมันเด้อนางเด้อ
อืมอืมขึ้นไปไว้ไปก่อน
กินกับข้าวเด้อว่าเจ้าหันอยากกินข้าวอะนะ
ขามหวานแน่
บายกับข้าวเด้อหมอนคอนะฮะ
ยอมกินขนมอ่ะกินโขอะไรก็เบิดไว้
นมก็เอาไว้ให้อ้ายเด้อดิ <laughs> ปันกันคนละสองกล่องเด้อนมเด้อ
ไปลูก
อืมบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะงานเป็นหยังนะ
เพียงเห็ด เพียงเห็ด
ยังไม่เป็นยังอ่ะนะ
ใหม่และถังนะไปลูกไป
ไม่บ่
เออ
อืม
อันน่ะดื้อโพดน่ะ
ไปอืมไปลูกไป
เจ้าดื้อเฮ้ยก็เจ็บเด้อเนาะ
อืมก็เห็ดแล้ว
อืม
ผลมันก็ขึ้นอยู่ชื่อนะเขาว่าพายุ
แม่น
บ่งินบ่ขาวเขาบ่ได้ขาวว่าจ้ะ
อืมมืดสองมือแล้วเนาะมืดฝนก็
เออมือช่างมือ
เด้อ
แต่มันตกทางอื่นมืดอยู่ทางเฮานี่คือเป็นพลอยนิดหน่อยซื่อ
เออนะ อย่ามันตกทางอื่นพอ
คือว่าเด้อ
มื้อนี้สิไปทางใดมีตู้มื้อนี้
ไปจ้า
เดี๋ยวมาไปลิ้นอีกบ่บ่ได้ไปอีกบ่มื้อนี้อยู่เพื่อนบ่
ไปก็สิลงพอแล้ว จะไปถามพวกนั้นอีกแล้วจะไปหาเขานะ
อ่า อืม
ถามแล้วว่ามื้อนั้นมื้อนี้แล้วก็ลงไปหาเขาบ้าน
โอ้ไปถามเรื่องบุญนี่บ่
เออไปหา
ปรึกษากันเนี้ยเนาะ
อืมปรึกษาหารือกันแน่เนาะ
ไปหากินไปหาพ่อบ้านแล้วเออให้ไปแผ่คนแล้วบ้านนี่ฮะ
เออ อืมแม่นนั่นแหละ
บ้านทหารนี่ก็ที่บอกเพื่อนนั่นแหละจะเอาไว้
โดย
เฮาก็ทำบ่ยากเวียกทำมาถึงทางมีเวียกพุ่นก็คือว่าแน่เนอนสะ
จริง อืม
แม่นคือบ่
พวง
อืม
ได้มาแล้วเนาะ
ถ้ามาบ่มีเวียกก็สิมาอยู่ตู้
เออ
แม่น
ให้มาร่วมงานนำพ่อตู้หั่นแหละเนาะ
เออเออ เออ เออ เออมาโลด
แม่น
แม่นถ้ามามีเวียกพุ่นคือว่าได้ช่วงนี้ก็บ่จักบุญบ่จักรอง
นาง หมัก หมักกระตูนนะหมักกระตูนเขาหมักคือกันหมักกระ
โดย โดย
อืม
ตูนฮะมาลองเบิ่ง
โดยอืม
เพราะว่าทางงานบ้านทางชุมเฮาก็จะ
อืม
เป็นรองพี่น้องแน่
มีดองแน่
เอ
แน่บุญ
เนาะ
อ
แน่เนาะทางบ้านก็
อืมโห
คันว่าบ่ถึงมื้อเดียวก็ใครดอกคือสิมาให้อยู่ดอก
ช่วงนี้ก็เทศกาลหลายเนาะสะดวก
ไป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 ขึ้นขึ้นเพื่อน
แม่น
ถ้าสิว่างๆคันบ่มีเวียกเราก็สิมาถ้า
ว่าเอาขึ้น กองส่วนจะไปเผื่อไปยืนมัน
แม่น
มีเวียกก็คือว่าแหละเนาะสะดวกเนาะ
เพิ่นไปแจกจ่ายให้คนอื่นอีกไป
แม่น
โดยอ้าว
ขึ้นไปไว้ไปไปอืม
อาจจะได้สะดวกทางเรา
แม่นทางเฮาก็สิได้จบคลิปลงเพียงแค่นี้แหละเนาะ
อืม
เพราะว่าสิโตโตกลับก่อนเนาะสะดวก
สาธุ
แม่น
เนาะมึงแน่มืดพ้น
มืดพ้นย่นพ้นห้ำลักทาง
ยามฝนตกก็ห้ามเด้อแม่ตู้เอ้ย
อ่ะไหนๆก็ให้แม่ตู้อัน
โอ้ โอ้
หยัง
อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
อยู่ดีมีแฮงเด้
เออ สา
กับหลา
อเนาะ
ธุนางเอ้ย
นน้อยเพิ่นเนาะ
และมื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยม
ให้ว่าให้แม่
มาเยี่ยมมายาม
มายาม
เออ
เนาะ
ใหม่ก็
โดยสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี
สบายดีอ่ะ
สบายดีหลานน้อย
สบายดี
เอ้ยสิเมื่อป้าได้บัดนี้เด้อนางเด้อ
เออหลานน้อย
อืมเพิ่นจะได้เมื่ออะไรเด้อสบายดี
เจ้าอันเบิ่งแม่ตู้เด้อไปทางไหนก็เด้อ
เมื่อกันเด้อวันนี้เด้อ
อืมอืม
แม่ทั้งช่วยสิเมื่อป้าได้บัดนี้สบายดี.
โดยอ่ะสบายดีเนาะ